สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง LOTTODUCK นะคะ วันนี้เราก็มีสูตรหวยมานำเสนออีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นสูตรเลขวิ่ง2ตัวบนค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ งวดที่เราจะใช้ก็คือวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ ใช้เลขรางวัลที่1บวกเลข2ตัว แล้วก็บวกเลขคงที่ของเรานะคะ สูตรที่เราจะใช้ก็คือหลักหมื่นของเลขรางวัลที่1หลักร้อยนะคะ บวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยหลัก10ล่าง บวกด้วย9คงที่นะคะ สูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือหลักแสน บวกด้วยหลักแสน บวกด้วยหลักหมื่น บวกด้วยหลัก10ล่าง บวกด้วยหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะคะ เลขที่เราจะใช้ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ 0 4 6 7 5 0 เลข2ตัวก็จะเป็น 2 3 นะคะ เราก็จะมาบวกกัน จับเลขตรงนี้นะคะที่เราเขียนเอาไว้มาบวกกันตรงนี้เลยค่ะ4บวก7เท่ากับ11นะคะ11บวก5เท่ากับ16 16บวกด้วย0เป็น0นะคะ จากนั้น96มาบวก2เป็น18 18บวกได้9คงที่ของเราก็จะเท่ากับ27นะคะ เขียนลงไปเลย27แต่ละเลขที่เราจะใช้คือเราจะใช้แค่หลักหน่วยนะคะ เลขเดียว มาดูตัวที่2ค่ะ0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เป็น9นะคะ9บวก6เท่ากับ15เขียน15ลงไปค่ะ ก็ผลลัพธ์ก็จะได้75นะคะ และทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า75ที่เราหาได้เนี่ย งวดประจำวันที่1กันยาเนี่ยเขาออกอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูผลรางวัล ผลรางวัลก็คือนี่ค่ะ114475นะคะ เพราะเราหาแค่2ตัวถูกไหมหาแค่2ตัวบนนะคะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ ก็จะมาเข้า ตรงนี้นะคะ75นี่ เดี๋ยวต่อไปเราจะหาของงวดนี้ค่ะ วันที่1กันยานะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงวดของวันที่1กันยา2564นะคะ เลขรางวัลที่1ก็จะคือ114475นะคะ เลข2ตัวก็จะเป็น79เราก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเลขหลักข้างบนเนี่ยมาบวกกัน แล้วก็บวกด้วย9คงที่นะคะ ก็จะได้1บวก4เท่ากับ5นะคะ5บวก7เท่ากับ12 12บวกอีก5เท่ากับ19นะคะ19บวกอีก7เท่ากับ24 24บวก9คงที่เท่ากับ33ใช้หลักเดียวค่ะ ใช้หลักหน่วย ตัวที่2นะคะ ก็จะเป็น1บวก1บวก1เท่ากับ3บวกด้วย7เท่ากับ10นะคะ10บวก9เท่ากับ19 19บวก6เท่ากับ10 25นะคะ เขียน 25 ลงไป ใช้เหมือนเดิมค่ะ ใช้เลขหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็น 35 และเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า 35 มันจะเข้าเลข 2 ตัวบนที่เราหาของงวดวันที่ 16 กันยาหรือเปล่านะคะ นี่รางวัลที่ออกก็คือ 070935 นะคะ 35 ก็จะมาเข้าตรงนี้ที่เราหาได้ 2 ตัว นี่เข้าตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูงวดของวันที่ 1 ตุลา 2564 นะคะ เราจะใช้งวดประจำวันที่ 16 กันยา 2564 ใช้เลขรางวัลที่ 1 นะคะ มาบวกกันเหมือนเดิมค่ะ รางวัลที่ 1 ของวันที่ 16 กันยา 2564 ก็ออกมาเป็นดังนี้นะคะ 070935 แล้วก็เลข 2 ตัวก็จะเป็น 90 นะคะ เราก็จับมาเหมือนเดิมเลย แล้วก็มาบวกกันนะคะ7บวก9เท่ากับ 16 นะคะ 16บวก3เท่ากับ 19 19บวก5เท่ากับ 24 24บวก9เท่ากับ 33 บวกด้วย 9 คงที่เท่ากับ 42 นะคะ ก็จะเขียน 42 ลงไปเนาะ เสร็จแล้วตัวข้างล่างนะคะ0บวก0เท่ากับ0นะคะ0บวก7เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ16นะคะ16บวก0ได้16นะคะ16บวกด้วย6คงที่ก็จะได้เท่ากับ22เขียน22ค่ะ แล้วก็จะมารอดูนะคะว่างวดประจำวันที่1ตุลาเขาจะออกอะไร เลขหน้า2เลขท้าย2ตัวของเขาจะออกอะไรนะคะ22จะเข้าหรือเปล่าไปติดตามกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ